หลังจากที่สมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยที่แกลงไปยืนอยู่ในถังน้ำถังน้ำมันนะ
ประมาณ 200 ลิตร <laughs> พูดเรื่องการไหลเวียนของเลือด
<laughs> มันอะไรเนี่ย แต่ไม่มีน้ำมัน <laughs> ไม่มีน้ำมัน
<laughs> ไม่มีน้ำมัน
<laughs> ทำไมอ่ะ เขาบอกว่าสมศักดิ์เนี่ยเขามีฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านผู้ชมคะจะมีฐานะเป็นสภานายกพิเศษแห่งแพทยสภา สมศักดิ์อยู่ยุติธรรมเป็นยังไงสมศักดิ์อยู่สาธารณสุขจะเป็นยังไงในฐานะ สภานายกพิเศษแห่งแพทยสภามีอำนาจในการยับยั้งหรือเห็นชอบรายงานการประชุมของแพทยสภากรณีสอบสวนจริยธรรมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจและแพทย์ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่ทำการรักษานายทักษิณชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ เขามีตำแหน่งแห่งหน
อ่า
และเขามีอำนาจในการวีโต้ได้ถูกไหมล่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าหมอตุลค่ะหมอตุลสิทธิสมวงศ์อาจารย์แพทยศาสตร์อาจารย์จากคณะแพทย์จุฬาลงกรณ์พูดถึงเรื่องนี้ว่าประเด็นหนึ่งที่สังคมหวาดระแวงว่าอำนาจทางการเมืองจะเข้ามาแทรกแซงกระบวนการสอบสวนโดยผ่านข้าราชการประจำระดับอธิบดีบางกรมของกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นกรรมการแพทยสภาโดยตำแหน่งนอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการก็เป็นสภานายกพิเศษของแพทยสภาก็สามารถยับยั้งมติของคณะกรรมการแพทยสภาได้ภายใน15วันนับแต่ได้รับมตินั้นคือมีมติออกมาแล้ว
ครับ
สมศักดิ์สามารถดำเนินการยับยั้งได้ภายใน15วัน หากไม่ยับยั้งถือว่าสมศักดิ์เห็นชอบกับมตินั้น หากแต่สภานายกพิเศษยับยั้งคณะกรรมการแพทยสภาจำนวน2ใน3คือถ้าหากว่าสมศักดิ์ยับยั้ง กรรมการแพทยสภาที่อยู่บนสุดเนี่ย จำนวน2ใน3ยืนยันมติเดิมมันจะกลับมาเป็นมติของกรรมการแพทยสภา
ต้องเป็นไปตามนั้นเหมือนเดิมอ่าอ่า
นึกภาพออกไหม มันผ่านขั้นตอน1ถึง10พอถึงยอดภูเขาแล้วเนี่ยของแพทยสภาแล้วเนี่ยมีมติเป็นอันหนึ่งอันใดแล้วถ้าสมศักดิ์ไม่เห็นด้วยในตำแหน่งของสมศักดิ์สมศักดิ์บอกว่ามีมติยับยั้งมตินี้
อืม
สมมติมติออกมาว่าเพชร
เล่นงานถอนใบอนุญาต
เล่นงาน 1 3 4 5สมศักดิ์บอกว่าเราไม่เห็นด้วย
อืม
มตินี้จะถูกตีกลับมาที่กรรมการแพทยสภา
ครับ
ภายในสมศักดิ์มีเวลา 15วันนะ
15 วันอ่า
สมศักดิ์ก็ส่งมาในวันที่15เลยก็ได้
อืม
และถ้ากรรมการแพทยสภานั้น2ใน
บอกว่าเอาเหมือนเดิม
3 ยืนยันเอาเหมือนเดิม
อืม
ก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ
อืม
เข้าใจยัง
สมศักดิ์ก็ไม่มีอำนาจอะไร
คุณสมศักดิ์ไม่มีอำนาจอะไรแล้ว
กลับไปยืนในถังน้ำมันเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้น กับยินถังน้ำมันเหมือนเดิมแล้วกินน้ำต้มใบมะละกอเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยคิดดูดีๆเวลาเจอคุณสมศักดิ์คิดซิคิดคิดซิคิดคิดดูดีๆจะกินคาปูชิโน่หรือว่าจะกินน้ำต้มใบมะละกอ
อืม อ่าหรือจะกินโอเลี้ยง
อันนั้นแหละข้าวผัดเอาไว้
นะ อ่า
คือบอกที่ผ่านมานี่นะคะหมอตุลอธิบายเพิ่มแต่ว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขคนใดเลยในฐานะสภานายกพิเศษไปยับยั้งมติกรรมการแพทยสภา แพทยสภาเนี่ยต้องออกมาให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนนะเพราะแพทยสภาถูกเฝ้ามองจากคนทั่วประเทศและสภาวิชาชีพแพทย์ในต่างประเทศเขาก็สนใจเรื่องนี้ดังนั้นในกรณีนี้หากสภานายกพิเศษคือสมศักดิ์ไปยับยั้งมติคณะกรรมการแพทยสภา สมศักดิ์ต้องมีคำชี้แจงต่อสังคมไม่ต้องชี้แจงใครเลยต้องบอกสังคมให้ได้ว่ายับยั้งเรื่องอะไร
ฮะ
หมอตุลบอกว่าสำหรับในกรณีที่สื่อมวลชนไทยหรือสังคมไทยหวาดระแวงเกรงไปว่าอำนาจทางการเมืองเนี่ยจะไปสั่งข้าราชการระดับอธิบดีบางกรมของกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นกรรมการแพทยสภาโดยตำแหน่งมันจะมีอธิบดีเป็น
อืม
อธิบดีอธิการบดีเป็นคณบดีเป็นที่จะลงมติ ไปเป็นไปตามที่ทางการเมืองต้องการเรื่องนี้แพทยสภาเนี่ยจะต้องดำเนินการพิจารณาอย่างโปร่งใสและเปิดเผยผลการลงมติของกรรมการแพทยสภาแต่ละท่านให้สาธารณชนทราบโดยทั่วกันแบบที่ศาลเปิดอะ
อืม อ่า
แพทยสภาคุณก็ต้องเปิด
แจกแจงมาว่าลงมติแบบนี้เพราะยังไงยังไงแล้ว
เพราะว่า
แล้ว
หมอตุลบอกว่าแพทยสภานั้นเป็นสภาวิชาชีพ
อืม อืม
มีหน้าที่ผดุงเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพแพทย์ในสังคมและได้รับความไว้วางใจ <coughs> และการยอมรับจากสังคมไทยสืบต่อไป
อืม
<coughs> สรุปคือตอนนี้อยู่ที่อนุ ใช่ไหม
ฮะ
อนุที่มีอาจารย์อมร
อาจารย์
ใส่ซองปุ๊บไปที่อีกขั้นหนึ่ง อันนี้จะเป็นขั้นคณะกรรมการแล้วใส่ซองปุ๊บไปถึงขั้นหนึ่งก็คือขั้นสุดท้ายอันนี้พอขั้นสุดท้ายอันนี้ปุ๊บลงมติเป็นหนึ่งเป็นใดส่งไปปุ๊บไปที่สมศักดิ์
อืม
สมศักดิ์บอกว่าสมศักดิ์เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ภายใน15วัน
ฮะ
แล้วสมศักดิ์ถ้าสมศักดิ์ค้านมติของคณะกรรมการแพทยสภาชั้นบนสุดเนี่ยนะ สมศักดิ์ก็จะต้องหมอตุลบอกว่าสมศักดิ์ก็ต้องบอกประชาชนว่าค้านเพราะอะไร
อืม
แล้วแพทยสภาทุกคนก็ต้องออกมาบอกกับสาธารณชนว่าใครลงมติอย่างไร จากนั้นถ้าสมศักดิ์ไม่เห็นด้วยค้าน ตีกลับมาที่กรรมการแพทยสภา2 ใน 3ยืนยันมติเดิมถือเป็นอันจบ
อ่าคำค้านของรัฐมนตรีไม่มีผลอะไร
ไม่มีผลตีตกไป
อ่า นะครับ
กลับไปกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยตามเดิม
อืม
เรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เข้าใจกันดีแล้วใช่ไหมจ๊ะ
อ่า ครับ